เร็วนี้แล้ว ในเดือนนี้เดือนหน้าเท่านั้นนะไม่ต้องรอนาน ใครพิมพ์ฟ้าเปิดพิมพ์ฟ้าเปิดแชร์ให้รอบหนึ่งให้ตัวคุณเองไม่ได้ให้ผม ผมฟ้าเปิดแล้วพิมพ์ฟ้าเปิดให้หน่อยอ่ะผมพิมพ์รอเลย พิมพ์ฟ้าเปิดแล้วแชร์ให้ผมหน่อย เชื่อผมนะ บางเรื่องมันไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผลอะไรเยอะ แต่ผมก็ไม่ได้งมงาย พูดว่าฟ้าเปิดซะแล้วแชร์ให้หน่อยหนึ่งสิ่งที่ผมได้คือผมได้อาจจะมีคนมาดูเพิ่มเติม คุณได้ธรรมทาน แล้วผมก็ไม่ได้พูดจาอะไรที่มันเลอะเทอะดูแล้วแบบว่างมงายเยอะๆแต่พูดถึงสิ่งที่มันเป็นไปได้อะฟ้าเปิดแล้วนะรวยแล้วนะรวยแล้วฟ้าเปิดคือเปิดแล้ว โอกาสการงานการเงินต่างๆ เงินทองต่างๆ ทรัพย์ต่างๆ นานาจะเข้ามาหาเราเพราะฟ้ามันเปิดให้เราแล้วไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเข้ามาละฟังผมนะ ใครที่ไม่เหลือแต่ไม่อดเหล่านี้ต้องผมจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะมีแน่ๆเลยคือ คุณเชื่อผม เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวอยู่กับคุณจริง ๆ คนที่จะเป็นอย่างนี้ได้ผิดศีลอาจจะมีบ้าง แต่คุณต้องเป็นคนดีหรือคุณต้องเป็นคนดีหนึ่งแล้วไม่โกงใครสองคือไม่อยากให้ใครไม่อยากให้ใครชีวิตตกต่ำที่เหลือคือเรายังเป็นสัตว์โลกอยู่ มีโอกาสโลภโกรธหลงใคร